โอเคครับวันนี้วันอาทิตย์นะเราว่างครับผม
ไม่ถามพี่
จะมาเที่ยวฮะ <laughs> ดูทางครับจะไปเที่ยวแพร่
อ่า
ถามว่าอะไร
ครับ ทางนี้ออกไหนได้ครับเนี่ย ทางนี้ออกไหนได้ครับเนี่ยแพร่ได้ปะ
เอาไหนได้ครับ
ไกลไหมครับ ทางเป็นอย่างนี้เหรอ
ไปถึงแพร่เลยครับ
ตรงไป
ไงครับจากที่ถามลุงเมื่อกี้ลุงก็บอกว่าออกพระธาตุช่อแฮเลย เอาลองกันหน่อย วันนี้มากับรถ Sport Rider พาเพลินนะ ไงคุณไกด์
สู้ครับไม่เคยมาครับทางนี้
ต้องลอง
เหี้ยจริงๆเลยทาง โอ้โหดูครับดูลาคุณหน้าตอนสองดูนี่นะครับทางท่าปลาครับผม ใจครับ
ตอนแรกจะไปตกปลาเขื่อนนะเห็นป้าย ออกพระธาตุช่อแฮได้ฮะลอง โอ้สบายไปครับยาวไป เดินทางมาได้ชั่วโมงนะฮะจาก ท่าปลาอุตรดิตถ์นะครับ พักรถกันสักหน่อย วันนี้เรามา Sport Rider สมบัติของพ่อคุณไกด์เขาครับ <laughs> ไกด์เขาบอกเอาโช้คมานวดฮะ โอเคเครื่อง 3,000 นะลุย โอ้ชาวบ้านเขาไปทางเขาพึงนะฮะ เราล่อทางท่าปลาเลย ไง ไป ลุย
ไอ้นั้นเราคลิปนั้นตัดต่อยัง
ต่อแล้ว ยังลงไม่ได้ฮะ
ทำไมวะ
พันกว่านาทีอ่ะโอ้โหปวดหัวเลย เน็ตบ้านอะ ตัดเสร็จตั้งนานแล้ว ยังลงไม่ได้เท่านั้นเอง สงกรานต์เงี้ย เอาตังค์มาให้กูด้วยนะ ปีใหม่ก็ให้กับน้องคนละ5,000ว่าเอาไป เขาไม่มีลูกไม่มีหลานนะ มาบอกพ่อเอ้ยหาเมียให้กูคนดู
แห่แล้วเนี่ยเฮียรถแห่นะ
มันปลูกพืชอะไรวะนะ ไม่เคยเห็น
เช้า
อะไรวะเนี่ยองุ่นเหรอเป็นเพิงเนี่ย
ไม่ทัน กูอะมันละ เกาะเลนกลางไว้ก่อนเดี๋ยวล่วง
ถึงว่าที่ออนิวมาได้ไงวะเนี่ย
จอดแค่นั้นนะ
อ๋อ
นี่ครับทางแพร่ครับ
ใครอยากมันขอให้ลองครับ
เมื่อกี้กูเห็นรถยนต์ ไม่ใช่มอไซค์ รถยนต์จริงด้วย มึงอย่าไปอุดิสังนั้นนะกูขอร้อง
กูเตือนเลยนะ
เพื่อน
เห็นป้ายมันก็แล้ววะอุตรดิตถ์
แย่นะ นี่แหละประตูมันกูจำได้นี่เลยถ่ายเลย จอดไหม เนี่ยแล้วก็ตรงไประเบียงบึงเลยเนี่ย ตรงมาเลยเนาะ
มาเลย
โอ้โหออกมานี่เลยเนี่ยไม่ อ้อมเขาอ้อมโลก
หลายกาดหลายกาด